ครับสวัสดีครับผมปฏิวัติกำจัดภัยครับผมอยู่ที่เลียบทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์กรุงเทพมหานครนะครับ ซอยประดิษฐ์มนูธรรมยี่สิบเจ็ดนะครับมีทรัพย์สวยๆนำเสนอนะเส้นนี้มีแปลงเดียวครับ แปดไร่กว่าครับโทรหาผมทีมงานได้เลยครับติดต่อติดตามเราทางเพจทาง YouTube ทาง Facebook นะครับแปลงนี้เลยครับ หน้ากว้างประมาณสี่สิบเมตรลึกยาวไปเลยที่เดิมครับที่นาเดิมครับ ถูกมากมีแปลงเดียวครับขอข้อมูลได้เลยทางไลน์ทางเฟซทางเพจนะฮะติดต่อติดตามเราได้เลยชัดเจนพร้อมครับเชิญดูข้างในได้เลยครับและภาพมุมสูงครับ
สวัสดีครับ วันนี้พามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับแปลงใหญ่นะครับติดถนนรามอินทราอาจณรงค์แปดไร่กว่า รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกับโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์กับพี่ปฏิวัติได้เลยครับ
สวัสดีครับผมโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ครับ ผมจะพามาดูที่สวยๆเลียบทางด่วนนะครับเนื้อที่แปดไร่สวยขนาดไหนถ้าลองดูสิฮะด้านหลังผมเห็นไหมครับที่แล้วนะครับเห็นไหมครับทางด่วนสุดยอดมากเลยครับอ้าวเดี๋ยวตามผมมากันแล้วกันนะฮะผมจะพาไปดูโอ้ ช้างกูอยู่ไหนนะฮะไม่ได้ตามช้างนะครับผมจะพาท่านนะครับไปดู เห็นไหมฮะโอ้โหเป็นไงครับ ที่สวยงามมากนะฮะ เป็นที่ผืนเดียวที่ในเลียบทางด่วนที่จะหาเจอนะครับที่จะมีนะครับ เนื้อที่ตั้ง แปดไร่ สุดยอดมากขนาดไหนนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมพาท่านชมไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับโอ้คุณปฏิวัติ ผมเห็นที่แล้วผมชอบชอบขายยังไง
อ๋อขายยังไงเอาเงินมาครับชอบใช่ไหม
ชอบ
เห็นรายละเอียดยัง
ยังเลยเนี่ย
อ้าวยังมีเอาเงินมาก็เอาโฉนดไปครับผมกับพี่น้อยอสังหาริมทรัพย์นะครับเจ้าของที่อยู่นี่เลยครับ
โอ้โห ครับ
ครับ
โอ้โหเจ้าของที่ใช่ไหมโอ้สวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ครับสวัสดีครับสวัสดี
<laughs> มาเด็ดผักด้วยกันครับ
นะครับ ครับผม
นะถ้าท่านสนใจที่ไม่ยากเลยครับพร้อมนะฮะโฉนดเอกสารพร้อมพร้อมติดต่อเราทีมงาน
ครับ ฮะ
ลุงน้อยอสังหาริมทรัพย์นะครับพี่ปรีดาพลเรานี่นะครับ
ครับ ครับ
อยู่กับที่อยู่ตรงนี้เลยครับ
อ่า
นะฮะติดต่อติดตามขอข้อมูลได้เลยที่ ไม่มีอีกแล้วเลียบทางด่วนมีแปลงเดียวครับ
แปลงเดียวเท่านั้น
ครับ
เนื้อที่ได้ยินข่าวว่าแปดไร่เลยเหรอ
แปดไร่สองงาน
แปดไร่สอง
สามสิบหกตารางวาครับ
ครับนั่นแหละครับ
โอ้แปดไร่สองงานสามสิบตารางวา
ครับ
เป็นความลับไหมบอกราคาได้ไหม
เออถูกมากนะครับบอกอย่าตกใจนะ
เลยฮะ
ราคาถูกครับ
ถูกมากเลยฮะ
สองแสนแปดต่อตารางวาเท่านั้นครับ
สองแสนแปด
ขณะที่ บริเวณใกล้เคียงแพงกว่านี้เยอะใช่ใช่
ห้าแสนกว่าห้าแสนกว่า
ครับแปลงนี้ถูกมาก
โอ้โห
หน้ากว้างได้ติดถนนเลียบด่วนรามอินทราเลยนะครับ
ครับใช่ครับ
โอ้โห
โทรติดต่อติดตามขอข้อมูลได้เลยครับ
ขอข้อมูลลุงน้อยก็ได้
ลุงน้อยก็ได้
ครับ
คุณปฏิวัติก็ได้
ได้เลยครับทีมงานเดียวกันครับ
อ่าคุณสุขุมก็ได้
ครับโค้ชวัชรินทร์ก็ได้ครับ
ได้หมดครับ
ครับครับ
ชัดเจนเราอยู่กับพื้นที่อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ครับผม
ติดต่อได้ตลอดเวลาชัดเจนครับมีเงิน
ครับผม
มา
เอาที่ไป
เอาที่ไป
เอาโฉนดมา
ครับ
ครับ
พร้อมคัดเชียร์เช็คด้วย
ครับ
นะฮะเจอกันที่กรมที่ดิน
กรมที่ดิน ครับ
นะฮะ
นะฝากด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยนะฮะ
ขอบพระคุณนะครับฝากด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ